เป็นประชาธิปไตย ระบบการเมืองของประเทศไทยเราก็มาจากการเลือกตั้งใช่ไหมครับ
ครับ
อันนี้คือทุกคนเราก็ให้ การยอมรับกันอยู่แล้วว่าการเลือกตั้งเนี่ยถือเป็นหัวใจหลักของระบบประชาธิปไตย
อืม
แต่ถ้าหากว่า คือเขา ถึงกำหนดให้อยู่ได้คนละ4 ปีฮะ
ครับ
เขาถึงกำหนดให้อยู่ได้คนละ4 ปี ถ้าใครอยู่เกิน4 ปีเนี่ย
ถ้าอยู่ครบวาระนะ 4 ปีน่ะบางทีมาจะไม่ถึงปีก็ไปก็มี
ครับผม
อ่าอ่า
คือส่วนใหญ่แล้ว ประเทศไทยเราเนี่ยการเมืองไทยเนี่ย
ครับ
กำหนดให้ประชาธิปไตยอยู่ได้4 ปี คือรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งอยู่ได้4 ปี แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยแทบจะมีรัฐบาลที่น้อยมากนะครับ
ครับ อ่า
ตั้งแต่มีการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่
ยกเว้นป๋าเปรมป๋าเปรมเนี่ยอยู่ครบ 4ปี
2475 มาเนี่ย
อ่า
ครบ4 ปีนี่ยากมาก
ครับ
ถ้าไม่ดีจริงๆนะครับ
อ่า
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยผมยอมรับว่าผม มีความรู้สึกที่เสียใจที่เห็นคนไทยเราเนี่ย นะครับมาต้องมาสู้รบตบมือกัน
ครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยผมรักประเทศไทยรักคนไทยทุกคนนะอยากให้คนไทยเราเนี่ย
อ่า ครับ
หันหน้าเข้าหากันพูดคุยกันซะ
อืม
มันไม่มีอะไรที่จะมากไปกว่าการพูดคุยกันนะครับ
ครับครับ
เพราะฉะนั้นผมอยากจะให้ ทุกคนทุกฝ่ายนะฮะ
ครับ
ได้หันหน้าเข้าหากันนะครับมีอะไรก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน
อืมอืม
เรามีหน้าที่ที่จะไป ต่อสู้กับต่างชาตินะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านเศรษฐกิจ
ครับ
การเมือง
อืม
สังคมสิ่งแวดล้อม
อืม
อะไรต่างๆนะฮะที่กำลังมีการแข่งขันกันอยู่ณ ขณะนี้
ครับ
ถ้าประเทศไทยเราทำเช่นนี้ ผมมีความรู้สึกว่าประเทศที่เขาอยู่ข้างเคียงเราเนี่ยเขาชื่นชอบ
อ่า
ผมบอกตรงๆนะฮะว่าไม่มีใครที่ต้องการ
ครับ เขาชอบตอนนี้เขาชอบแหละเห็นไทยฟัดกันอยู่เนี่ยเพราะ AEC กำลังจะมาเนี่ยปลายปี58เนี่ย
ครับผม
เราเนี่ยต้อยต้อยต้อยตามหลังเขาแล้วตอนนี้ไม่ต้องห่วงตามหลังจริงๆครับครับ
<laughs> คือเขาจะยิ้มเลยแหละฮะคือ
อ่ายิ้ม
ถ้าหมายถึงว่าถ้าเขาสู้เราเนี่ย
อ่า ครับ
คนไทยเนี่ยผมบอกได้เลยนะคนไทยจะมีฝีมือมาก
อ๋อแน่นอนแน่นอน
ทุกๆด้าน ถ้าคนไทยได้สู้กับใครแล้วเนี่ยสู้ยาก
ครับ
แม้แต่ฝรั่งยังออกปากเลย
อ่า
เราสู้กับฝรั่งเศสฝรั่งเศสก็ยังกลัวไทย
ครับอืมอืม
สมัยเรือรบนะฮะขณะของเราเรือกระป๋องนะ
ครับ ครับครับนี่คือ
แต่ทีนี้ว่า
ครับ
แต่คนไทยของเราเองเนี่ยแทนที่จะใช้ความรู้ความสามารถความพิเศษของเราเนี่ยซึ่งมันมีที่ชาติอื่นไม่มีเลยเนี่ย
อืม ครับ
มานำพาประเทศชาติช่วยกันระดมความคิดระดมสมองในการที่จะมาบำรุงรักษาประเทศชาติของเรา
อ่า ครับ
แต่กลับมาช่วยกัน
อืม
ทำให้ประเทศชาติของเรา ถอยหลังถอยหลังถอยหลัง
อ่าอ่าเอาละเอาละ
คือ ทางด้านสังคมเนี่ยนะฮะทางด้านสังคมของเราเนี่ย
ครับ อืมเอาสรุปแล้วต้องสรุปแล้วล่ะเพราะมีสายรอนะเอาสรุปกัน
คือกำลังจะเข้มแข็งขึ้นมาแล้วนะครับกำลังจะเข้มแข็งขึ้นมาแล้ว
ครับ
ไม่ว่าจะในระบบ คือเราต้องยอมรับกติการ่วมกันคือกติกาของเราเนี่ยคืออะไรตอนเนี้ย
ครับ อืมอืม
คือเราเปลี่ยนแปลงมาตั้งแต่ปี 2475 แล้วนะครับมัน80
ครับ
กว่าปีมาแล้วเพราะฉะนั้น
อืม ทุกคนต้องยอมรับกติกา
เมื่อเรายอมรับกติกานี้ร่วมกันใช่ไหมฮะเราก็ต้อง
ต้องเล่นกันตามกติกา ครับ
ยึดถือกติกานี้เป็นหลักในการที่จะ
ครับครับเอาละขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณนะฮะพอดีมีสายรอเยอะนะ
ครับผม ครับผม
ขอบพระคุณนะครับคนละเล็กคนละน้อยนะวันหลังเราโทรมาคุยกันใหม่นะขออภัยนะครับเพราะมันมีสายรอเยอะไปที่คนอุตรดิตถ์ครับคนอุตรดิตถ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณประจักษ์ครับ
ครับสวัสดีครับตกลง2 วันที่เขาขีดเส้นตายเนี่ยมันเหมาะหรือไม่เหมาะหรือว่าไม่น่าจะไปขีดและขีดอะไรกันบ่อยเหลือเกิน
อันที่จริงแล้วครับ มันก็ขีดไปแต่ว่าไอ้จุดมุ่งหมายคงไม่สำเร็จเท่าไหร่
ครับ
แต่ว่าผมเห็นว่า จะคืนอำนาจให้ประชาชนหรือไม่ นะครับ
ครับ
ผมคิดว่าทางที่ออกในขนาดนี้ นายกยิ่งลักษณ์ต้องคืน อำนาจไปให้ในหลวงก่อน แล้วก็จะได้เรียกว่าเคลียร์ตัวเองที่ทำไม่ดีมา
ครับ
จะได้ในหลวงนี้ก็จะ ตั้งคณะกรรมการผมไม่เห็นด้วยที่ คนสุเทพคุณสุเทพตั้งคณะกรรมการ
อ๋อก็คือให้นายกปูเนี่ยคืนอำนาจซะแล้วก็ไปพิสูจน์ตัวเองไปเคลียร์ตัวเองให้เสร็จสรรพเรียบร้อย
ผมจะให้คนกลางตั้ง คืนอำนาจ ครับทีนี้คืนอำนาจให้ใครก็ไม่ไว้ใจกันแล้วครับมีคนเดียวที่จะ
อ่า ครับ
เป็นกลางได้คือนายหลวง
คืนอำนาจให้กับประชาชนไปเลือกตั้งใหม่เพื่อไทยกลับมาเป็นรัฐบาลอีกมันก็ไม่จบอ่ะสิคุณคนอุตรดิตถ์
ถ้าจะ ไม่ใช่ครับคืนอำนาจแล้วก็ปรับปรุงที่ การซื้อเสียงการ อะไรมันหลายอย่างที่ต้องปรับปรุงในประเทศไทย
ครับ
ที่ปรับปรุงเสร็จปุ๊บทีนี้ปรับปรุงทุกอย่างที่ ประชาชนที่ต้องการคือ ไม่ให้เป็นสภาอะไรผัวเมียสภา
อ่า
ทาสสภาอะไรต่างๆนานา
อ่าอ่าอ่า
คือปรับปรุงไอ้ตัวนั้นให้มันดีขึ้น
ครับ
ซื้อเสียงนี่ครับ กฎหมายประเทศไทยผม
แม้มันยุบสภาแล้วมันจะดีขึ้นขนาดนั้นทันตายเห็นเลยเหรอคุณคน
ไม่ใช่ครับคือไม่ใช่ยุบสภาคืนอำนาจให้ในหลวง
อุตรดิตถ์ ให้ยุบสภาคืนอำนาจให้กับประชาชนนะ
คือไม่ใช่ครับคืนอำนาจให้ในหลวงเลยนะครับในหลวง
ครับครับเอาละขอบพระคุณนะครับคุณคนอุตรดิตถ์ครับ
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
คนขอบพระคุณนะขอบพระคุณนะครับ ก็ถือว่าเป็นความคิดเห็นของท่านผู้ชมบางส่วนนะมีอีกท่านหนึ่งครับคุณพลังเงียบแล้วครับหมดสายนี้แล้วอาจจะต้องดู SMS นะครับเพราะว่า SMS วันนี้เยอะมากนะครับคุณคนพลังเงียบครับสวัสดีครับ คุณพลังเงียบครับสวัสดีครับ
ครับก่อนอื่นผมขอเรียนคุณประจักษ์นิดนึงนะครับ
ครับ
ผมเนี่ยเป็นผู้ที่ได้รับการบาดเจ็บมาปี 2553 นะครับ
ปี 2553 ตอนเหตุการณ์
แล้วเราเนี่ยมีบทเรียนซึ่งเราเป็นคนกลาง
ครับ
แล้วเราไปทำมาหากินแล้วเราประสบเหตุการณ์สลายการชุมนุมเรารู้ถ้าเกิดพี่น้องเนี่ยนะครับที่ยังไม่เคยมีประสบการณ์ตรงนี้ผมขอแนะนำว่า อย่าเข้าไปร่วมเลยมันไม่ดี
อืม
หนึ่งผมเป็นคนกทมนะครับคุณประจักษ์
ครับ ครับ
แล้วเรารู้ความเจ็บปวดของครอบครัวที่ต้องสูญเสียคนที่รักเนี่ยมันเจ็บปวดมาก
คุณพลังเงียบนี่สูญเสียใครฮะ
ซึ่ง ไม่อะครับคือในเพื่อนฝูงผมที่เรารู้จักอะไรเนี่ยนะฮะเขาก็มีตายแต่ตัวผมเองเนี่ยผมเรียนคุณประจักษ์ว่าปัจจุบันเนี่ยผมกลายเป็นผู้พิการทุพพลภาพจากการสลายเนี่ยแหละครับ
ครับ อ๋อเหรอฮะจากการ
แต่เราเป็นคนกทม
ขอคืนพื้นที่ปี53
ในพื้นฐานนะฮะ
ครับ
ผมเกิดที่กทม แล้วคนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นพลังเงียบที่เขาเป็นคนกลางที่เขาไม่อยากมามีปัญหากับการ
อืม
ระหว่างผมพูดตรงๆนะฮะระหว่างพรรคประชาธิปัตย์กับพรรคเพื่อไทย
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นผมขอให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยตั้งโต๊ะเจรจากัน แล้วก็ขอให้นักวิชาการทั้งหลายนะฮะสื่อต่างๆนะฮะ
ครับ
ผมคิดว่าคำของพระพยอมมีประโยชน์มากแต่ตอนนี้ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองลืมกันหมดโกรธคือโง่โมโหคือบ้า
อืม ครับ
แล้วผมขอรัฐบาลท่านนายกยิ่งลักษณ์นะครับขอให้ท่านนะฮะใช้วิกฤตอันเนี้ย ให้เป็นโอกาส
ครับ
เรียกร้องทุกภาคส่วนเลยครับแม้กระทั่งคุณประจักษ์ก็ตาม เปิดโต๊ะเจรจากันเลยครับแล้วรัฐบาลเปิดใจเลยครับทุกคนต้องการอะไร
อืมอืมอืม
แล้วเอาเสียงส่วนใหญ่อย่าเอานปช. กับกลุ่มของคุณสุเทพมาเป็นหลักเอาคนส่วนใหญ่ในประเทศเลยครับ
อ๋อคือเปิดการเจรจาแต่ว่าระดมความคิดเห็นจากทุกภาคส่วนไม่ใช่เฉพาะส
เรามีกัน 60 กว่านะครับท่าน ใช่ครับ
องฝ่ายนี้เท่านั้น
ครับครับครับแล้วอย่างความคิดเห็นนะฮะผู้ที่โทรเข้ามาผมเข้าใจทุกท่านเนี่ยนะฮะถ้าใครรักประชาธิปัตย์มันก็จะพูด
ครับ ครับครับ
<laughs> อีกฝากหนึ่งเสียหายถ้าใคร รัก เพื่อไทย ประชาธิปัตย์ก็จะเสียหายผมถามว่าณตอนนี้มันอะไรครับมันเกิดอะไรขึ้นบ้านเมืองเรา
ครับ
ซึ่งเหลืออีก 2-3 วันเป็นวันมหามงคล
อืมอืมอืม
ทำไมประชาชนทุกคนบอกว่ารักพ่อหลวงทำไมไม่ให้ของขวัญชิ้นนี้แก่พ่อหลวงครับ
ครับครับเอาละฮะคุณพลังเงียบก็ถือว่าเป็นข้อเสนอที่น่าสนใจอย่างยิ่งนะครับ
ผม ฮะผม ครับ
ครับขอบพระคุณนะครับคุณพลังเงียบครับวันหลังเราคุยกันใหม่นะ
ครับขอบพระคุณมากครับทางรายการครับขอบพระคุณครับ
ครับขอบพระคุณนะครับขอบคุณก็เป็น
ครับครับ
ความคิดเห็นจากคนที่เคยได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์การกระชับพื้นที่ปี 53 นะครับก็เป็นมุมมองอีกด้านหนึ่งนะครับที่เราก็รับฟังกันไว้และที่สำคัญก็คือว่าคุณพลังเงียบบอกนะครับบอกว่าจังหวะสถานการณ์อย่างนี้เนี่ยนะครับ รัฐบาลนายกรัฐมนตรีควรที่จะเปิดกว้างเอาภาคส่วนต่างๆเนี่ยมาระดมความคิดเห็นกันไม่ใช่เฉพาะทางกลุ่มที่ออกมาชุมนุมเท่านั้นเองนะครับนี่ก็เป็นข้อเสนอแนะนะครับรวมไปจนกระทั่งถึงบอกว่าณขณะนี้เนี่ยทุกคนพูดมาโดยตลอดว่าเรารักพ่อหลวงของเรานะครับอีกไม่กี่วัน คือความจริงมันเริ่มจากพรุ่งนี้แล้วล่ะสำหรับ งานสำคัญสำคัญไม่ว่าจะเป็นพระราชพิธีเป็นพิธีหรือว่ากิจกรรมต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการเฉลิมพระเกียรติเทิดพระเกียรติของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพราะฉะนั้นหยุดก่อนได้ไหมนะครับนี่เป็นคำจะบอกว่าเป็นคำวิงวอนนะครับจากคนที่ได้รับผลกระทบจากการกระชับพื้นที่ก็เป็นได้นะครับนี่ก็เป็นข้อเสนอหนึ่งนะครับเป็นความเห็นหนึ่งที่ต้องขอบพระคุณกันจริงๆนะครับ SMS วันนี้มาค่อนข้างเยอะนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยว ผมนี่ฮะมากันเป็นร้อยเลยนะครับวันนี้ SMS เนี่ยเยอะมากนะครับเดี๋ยวผมจะ มีวันสำคัญสำคัญนะครับที่อาจจะต้องทำเป็น เทปเอาไว้เนี่ยนะครับผมจะนำ SMS เหล่านี้นะครับไปอ่านในวันนั้นเดี๋ยวผมจะแจ้งอีกทีนะว่าจะเป็นวันไหนเพราะว่าเดือนธันวาเนี่ยมันจะเป็นวันที่มีวันหยุดเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับผมจะเอา SMS เหล่านี้ไปอ่านในรายการชนทุกปัญหากับสามารถในวันนั้นเดี๋ยวผมจะแจ้งอีกทีนะว่าจะเป็นวันไหนนะครับวันนี้ต้องขอบพระคุณทุกท่านขอบพระคุณทุกสายโทรศัพท์นะครับที่โทรศัพท์เข้ามาขอบคุณ SMS ทั้งหมดที่ส่งเข้ามาซึ่งผมก็เชื่อนะครับว่าแต่ละท่านก็ล้วนแล้วแต่มีความมุ่งมา่ปรารถนาดีแล้วก็หวังดีนะครับที่จะเห็นบ้านเมืองของเรานั้นเดินหน้าสู่ความสงบสุขรวมไปจนกระทั่งถึงจังหวะเวลาที่มันพอเหมาะพอควรนะครับ เพราะฉะนั้นอะไรที่ถือเป็นสิ่งที่ทุกคนนะควรที่จะเห็นพ้องต้องกันนะครับควรที่จะร่วมกันนะครับก็ควรที่จะยึดถือยึดมั่นนะครับแล้วก็ตัดสินกันด้วยเหตุด้วยผลนะครับช่วงเวลาณขณะนี้คือเรากำลังก้าวย่างเข้าสู่ช่วงวันมหามงคลนะครับนี่ก็คือสิ่งที่หลายต่อหลายคนนั้นก็วิงวอนนะครับบอกว่าเรารัก พ่อหลวงของเรานะครับเพราะฉะนั้นเราอย่าให้พ่อหลวงของเราต้อง ทรงมีอะไรไป กระทบนะครับพระองค์ท่านนะครับนี่ก็เป็นความเห็นของประชาชนจำนวนไม่น้อยทีเดียวครับทุกคนรักแผ่นดินนะครับรักประเทศชาติของเราอยากให้สถานการณ์นั้นเดินหน้าสู่สิ่งที่ควรที่จะเป็นแต่ว่าเมื่อถึงเวลาหนึ่งนะครับถ้ายังไม่จบสิ้นเราก็ควรจะหยุดพักกันชั่วคราวได้หรือไม่นี่เป็นสิ่งที่ฝากกับท่านผู้ชมเอาไว้นะครับนี่คือชนทุกปัญหากับสามารถค่ำคืนนี้ครับผมประจักษ์ ม่วงสาและทีมงานขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามสวัสดีครับ